ครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนเลยว่าเป็นมือใหม่หัดรีวิวนะครับ เป็นการรีวิวครั้งแรก ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ ผมจะมารีวิวเตา Microwave sharp นะครับ รุ่นเดี๋ยวนะครับ รุ่น R2110W ครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายกับตัว R200 ครับ แต่มันต่างกันตรงที่เครื่องนี้เนี่ยเป็นความจุ 21 ลิตรนะครับ 21 ลิตร กำลังไฟ 800 วัตต์ นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันที่ผมชอบก็คือมันเป็นปุ่มหมุนครับ ที่เขาว่าทนมากเนี่ยนะครับ ปุ่มปรับความร้อนปรับได้ 5 ระดับ เป็นแบบปุ่มหมุน แล้วก็ปุ่มตั้งเวลา นะครับ สามารถละลายน้ำแข็ง ตามน้ำหนักได้นะครับ แต่ข้อที่ผมไม่เห็นว่ามันไม่ค่อยดีก็คือว่า ตรงส่วนนี้ครับ มันไม่ค่อยละเอียดส่วนแรกๆนะครับ จริงๆอยากให้มันละเอียดจะได้ตั้งง่ายๆนะครับ แต่เอาเถอะครับ ราคาเครื่องนี้เนี่ย ใน Power Buy เห็นเขาเขียนอยู่ 2,200 นะครับ ราคาวันนี้วันนี้เดือนกุมภาครับ พ.ศ. 2566 แล้วก็ ผมได้มาในราคา 1,600 กว่าๆซื้อจากเว็บ shop at24.com อะครับ เว็บนี้เหมือนกับเขาก็โคกับเซเว่นผมก็เลยให้เขามาส่งที่เซเว่นเวลากลับจากทำงานมาก็แวะรับ มันก็ประหยัดค่าส่งไปได้อีก แล้วก็ยังใช้ All Member ของเซเว่นลดได้อีก ก็เลยได้มาประมาณ 1,600 กว่าๆครับผม อันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเว็บเขานะครับ พอดีซื้อมาเท่าไหร่ก็บอกเท่านั้นนะครับ ดูด้านในกันนะครับ ด้านในจานรองตัวนี้ ผมลองวัดดูแล้ว ประมาณ 10 นิ้วครึ่งครับ ความกว้างนะครับ ประมาณ 10 นิ้วครึ่ง หรือประมาณ 27 เซน ก็วางจานใหญ่ๆได้ครับ แล้วก็ข้อที่แตกต่างจากตัวอื่นนะ ที่ผมไม่เอาตัว ที่ รหัส 200W มาเอาตัวนี้แทนก็เพราะว่าตรงนี้ครับ เขาเคลือบเซรามิกครับ ข้างบนเนี่ยเป็นสแตนเลสแต่ข้างล่างเนี่ยเขาเคลือบเซรามิกให้เรา เวลาทำความสะอาดอะไรเนี่ยทำง่ายกว่าคราบเคลือบสนิมไม่กิน แล้วก็ เรื่องกระจายความร้อนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ อันนี้คือข้อดีของเขา นะครับปลั๊กที่ให้มา เป็นแบบ3ขาครับ เป็นแบบ3ขา นะครับ ที่มันเป็นรอยนี่ผมไปถูไถมันนะครับ มันเลยเป็นรอย ดูว่าขาที่3มันหักได้ไหมแต่กำลังชั่งใจอยู่ แต่มันก็อันตรายอะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยก็ควรจะมีสายดินนะครับ เพราะบางทีไฟมันรั่วออกมา เขาทำ3ขาก็เพื่อให้เรามีเสียบสายดินอีกหนึ่งขาครับ เอาละเอาอีกข้อเสียอีกข้อนึงนะครับ ก็คือตัวนี้มันต่างจากตัวเก่าที่ผมใช้คือเวลาเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย แล้วเรายังไม่เปิดเครื่องเนี่ย เราเปิดไมโครเวฟออกมาเนี่ย มันจะไม่แดงครับ มันจะไม่มีไฟข้างใน เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู นี่ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะมืดตื้อๆเลยครับ รุ่นเก่าที่ผมใช้ที่เพิ่งเสียไปเนี่ย ถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ย ข้างในมันจะแดง ทำให้เราเห็นจานเห็นอะไรข้างใน แต่ตัวนี้มันไม่มีไฟครับ ยกเว้นถ้าเราเริ่มใช้งานนะครับ มันถึงจะมีไฟนี่นะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเริ่มใช้งานอ่ะ มันถึงจะมีไฟให้เราเห็นของข้างใน อันนี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็น ข้อแตกต่างตัวใหม่กับตัวเก่าที่ผมเคยใช้นะครับผม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ คุณภาพ Sharp ก็ไว้ใจได้อยู่แล้ว ผมขอจบการรีวิวครั้งแรก <laughs> เท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ